สวัสดีค่ะ มาวันนี้มาพร้อมกับแม่ส้มค่ะ สวัสดีเลยค่ะแม่ส้ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มากับน้องชิฟฟ่อนค่ะนะ
อยู่นี่ค่ะ
ค่ะ มาพี่น้องมากินหมึกหอมค่ะหมึกหอมย่าง
นี่
ตัวใหญ่ๆลมหนาวๆค่ะมื้อนี้ของน้องชิฟฟ่อนได้อะไรคะลูก
ส้มตำค่ะ
อยากมาเฮ็ดคลิปกับแม่ค่ะพี่น้อง มามา
มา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 
กินเลยค่ะลูก โอ้น้ำจิ้มค่ะ ราดเอานี่แล้วเนาะค่ะ
กินจริงนะ
กินเลยค่ะลูก เอาส้อมก็ได้นะคะ
หนูกิน
หมึกหอมค่ะ เบิ่งตัวใหญ่ๆค่ะ ลมหนาวหนาวค่ะพี่น้อง เมื่อคืนสิบสององศาค่ะ ทั้งบ้านพี่น้องจักองศากันเนาะค่ะ อืม แซ่บบ่ ช้อนอยู่นี่นะคะลูก
ค่ะ
อืมมันไปเอาน้ำใส่ขวด เผ็ดเหรอคะ
ค่ะ นิดนึงค่ะ
อืม อืม สงสัยมากค่ะค่ะ <laughs> กินบ่ปากเลยน้องชิฟฟ่อน อร่อยแล้วคะลูก
ค่ะ
เนื้อแบบกรุบๆดีค่ะค่ะ เอาปลาหมึกไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
อืม
เอาค่ะ
เอาเหรอคะ
ค่ะ
แม่ทำให้ ใส่พริกให้เครื่องเม็ดค่ะ กินน้ำเยอะนะลูกมันเผ็ดนะคะ พี่น้องถามสมว่า ลูกแรดิดรสชาติเป็นแบบใด คือหัวไชเท้านี่ค่ะพี่น้อง หัวไชเท้าสดนะคะรสชาติแบบนั้นเลย อืม <laughs> เผ็ดค่ะ เผ็ดน้อยนึงอะค่ะ กัดเลยค่ะ แก้เผ็ดได้ค่ะลูกมะเขือเทศ อืม เก่ง เปรี้ยวเหรอคะ อืม ใจสูงค่ะค่ะ มากินเผ็ดค่ะพี่น้อง โอ้ <laughs> ยิบเอา ยิบเอาค่ะ กินช้าๆก็ได้นะคะลูก มันเผ็ดนะคะ จิบเอาค่ะน้ำไม่ต้องกินเยอะ
เอาไว้หัวใจดีกว่า
ค่ะ อืม เผ็ดก็พอนะคะลูก
ค่ะ
วางใกล้ๆก็ได้ค่ะ อืม เช็ดมือนะคะ
ค่ะ ส้มตำคู่กับน้ำไม่เผ็ด
อืม เผ็ดก็พักก่อนแล้วค่อยกินต่อก็ได้นะคะ
กินน้ำแล้วก็พักแล้วก็มากินต่อ
ค่ะ พักก็นั่งกับแม่นี่แหละ มันไม่คุยกับคุณลุงคุณป้าเหรอในกล้อง
นี่ค่ะเผ็ดค่ะ
เผ็ดค่ะ
ไฟไหม้เยอะเลยมุมนั้น
ไม่แลบลิ้นนะคะ
ติดสักแป๊บพักสักแป๊บนึง
หืม ค่ะ อืม
เริ่มจะหายแล้วค่ะเผ็ด
อืม
ปิ้ง หายเหมือนเดิมแล้วค่ะ
ค่ะ
กินต่อได้ มือก็แห้ง ก้อนเลย
อย่าสะบัดนะคะ เดี๋ยวมันกระเด็นกระเด็นเข้าตา กินผักไหม
กินค่ะ
ค่ะ กินเลยหยิบกินค่ะ
ทำแบบแม่
ใส่น้อยๆค่ะ อืมสุดยอดเลย <laughs> กรอบใช่ไหมคะลูก อืมเก่งๆค่ะ
ไม่เห็นมาขมเลย
ค่ะ ผักไม่ขมค่ะลูกเก่งมาก อืมกินอันเล็กๆอ่ะ
ลองกินธรรมดาที่ ถ้ากินผักข้างเหนือมันจะไม่เผ็ด
เช็ดตัวเองนะคะ เช็ดผ้า หัวคว่ำ
ตักน้ำเสร็จแล้ว
อืม แซ่บบ่ อืม เช็ดปากเหอะอืม
แม่ตอนแม่กินเสร็จแล้วแม่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ
ค่ะ ทำไมคะลูก
แล้วหนูหนูอยากถ่ายคลิปอีก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม แซ่บค่ะ หมึกนี่มันกรอบๆหวานๆดีค่ะ หมึกหอม
ขอพักกันอีก
ค่ะ
หมุนกลับ
แซ่บปะค่ะ อืม แม่จะปิดกล้องแล้วนะคะ อย่าแลบลิ้นออกมาอย่างนั้นสิคะ
อย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดกล้อง
เดี๋ยวเรากินหลังคลิปก็ได้ค่ะลูก
ไม่เอาไม่เอา
ไม่กล้องมันจะตัดไง เดี๋ยวทำต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ ค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลาคุณป้าคุณลุงคุณป้าก่อนนะคะ ค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเขาได้ตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจส่งเม็ดคลิปต่อๆไปค่ะ สมซากับน้องชิฟฟ่อนค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห อืม <laughs> ไปค่ะพี่น้อง โอ้ กินยางเมามันค่ะ